สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีตอนเย็นแดดร่มลมตกนะคะ ตอนนี้ได้เวลาอ้อยให้อาหารปูค่ะ จะพาเพื่อนๆมาดูค่ะ บรรยากาศระบบนิเวศในบ่อปูของอ้อย แล้วก็เจ้าปูน้อยใหญ่กำลังกินอาหารกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ วันนี้อ้อยมาหว่านอาหารปลาดุกให้นะคะ แล้วก็เห็นมุมนู้นไหมคะ เด็กน้อยกำลังแอบมองปูค่ะ <laughs> น้ำฝนหนูทำอะไรคะลูก มองปู <laughs> วันนี้อ้อยไม่ได้เปิดสปริงเกอร์นะคะ เพราะว่ามีฝนตกทั้งวันค่ะ ตกตกหยุดหยุดนะคะ วันนี้พายุเข้า ตอนให้อาหารก็เลยไม่เปิดสปริงเกอร์ค่ะเพื่อนๆ และนอกจากในบ่อของอ้อยจะมีปูแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นนี่ไหมนี่ ออกมากินอาหารพร้อมปูเลยนะคะ <laughs> เป็นปลาเล็กปลาน้อยอะค่ะ พวกปลากระดี่ปลาซิว อะไรพวกเนี้ย อ้อยก็เอามาปล่อยไว้นะคะ เอามาปล่อยไว้ในบ่อ มีหลายนะคะ ปลาบรรดาปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยค่ะ เขาจะมีอยู่เยอะนะคะ เพื่อนๆในบ่อเนี้ย พวกบรรดาปลาทั้งหลายเนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาจะเร็วมากเลยค่ะ เวลาอ้อยมาถ่ายคลิปอย่างเงี้ย เขาก็จะหลบหมดเลยค่ะ แวบเดียว ก็จะเห็นแต่เจ้าบรรดาปูตัวเล็กตัวน้อยนะคะ แล้วก็เด็กน้อยแอบมองปู <laughs> เหตุผลที่อ้อยเอาปลามาปล่อยไว้รวมกับปูนี่นะคะ เพราะว่าปลาพวกนี้เขาเป็นปลากินพืชเนาะ แล้วก็เป็นปลาตัวเล็กนะคะ แน่นอนว่าเขาไม่กินปูเราอยู่แล้ว ไม่กินลูกปูอยู่แล้ว แต่ทีนี้สมมุติว่าถ้ามันมีเยอะ ถ้าปลามันเยอะหรือว่ามันมีปลาตายอะไรแบบเนี้ย ปูเขาก็สามารถเอามากินเป็นอาหารได้นะคะ ก็เป็นประโยชน์สำหรับปูด้วยค่ะ นี่ตัวอวบๆใหญ่ๆ พ่อแม่พันธุ์นะคะตัวนี้ ปูก็ออกมากินอาหาร ปลาก็แหวกว่ายไปด้วยนะคะ ก็ไอเดียนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากทำตามก็ยินดีนะคะ เขาอยู่ร่วมกันได้ค่ะ ปลากระดี่ ปลาหมอ ปลาซิว อะไรพวกนี้นะคะ แต่คลิปนี้อ้อยเสียดายอย่างหนึ่งค่ะ ที่ว่าตั้งใจจะมาถ่ายปลาด้วยนะคะ เห็นแต่ปูค่ะเพื่อนๆ ปลาไม่ค่อยออกมาให้เห็นเลยค่ะ ค่ะ และคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตในบ่อปูนะคะ มาชมเจ้าปูกินอาหารยามเย็นนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำฝน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย